เดี๋ยวผมจะ สวดปฏิจจสมุปบาทที่ลานวิธีนะน้องอ้อยสวด
อันนี้พ่อค้าแม่ค้าเหรอลูกฮะแล้วเออ
เดี๋ยวเอาไป จ้ายี่สิบบาทไปอีตู้ห้าบาท
เก่งจังเลย อยู่ปอไหนครับ
อันนี้ยี่สิบเจ็ดจ้ะ
ปห้านี่ปอไหนลูก
บักน้าวเท่าไหร่ก่อน
ของน้ายี่สิบเนี่ย
ปสี่โอ้ดีจังเลยลูก
น้าบาท
เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะ
แม่ปวดทางนั้นแพงกว่า
ทางนั้นแพงกว่า อันนี้ยกผิดเนาะ ร้อยห้าสิบ อันนี้ร้อยห้าสิบ
แล้วขายได้แล้วดีใจไหม พ่อค้า
พ่อค้าแม่ค้าตัวกระจิ้ว
อืม เก่งนะเนี่ยปห้าขายของได้แล้ว เก่งมากเลย นะ พ่อค้าแม่ค้าตัวน้อย
พับพับใส่ซองแล้วลูกนะ
พับเฉยๆ
พ่อค้าก็ต้องพับสวยนะ
อ่ะช่วยเขาลูกช่วยช่วยพี่เร็วช่วยพี่เร็วลูกอ่ะดูพ่อค้าพับสิ
อันเดียวกันไหมลูก อีกอันหนึ่งนะอ้อยนะ
เก่งอ่ะ เก่งนะเนี่ยอยู่ปห้าพับผ้าสวย พับผ้าสวย ขออนุญาตนะครับ เอาซองใช่ไหมลูก อืม น่ารักมากเลย ขออนุญาตนะครับ จะหยิบของในลัง ครับ เก่งมากเลย
อันนี้ผืนเท่าไหร่จ๊ะ สินนี่โซสิตั้มได้
ห้า
ไหมล่ะลูก
ห้าร้อยบาท
ไหมสองพัน
อืมนี่เป็นฝ้ายห้าร้อยบาท ไหมสองพัน
จริงๆอ่ะ